วันนี้เราเริ่มจากสายบุญก่อนเลยค่ะ ตั้งใจมาที่วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารค่ะ เอ่อ เราจะมาจอดรถกันบริเวณริม ริมกำแพงวัดนะคะ โดยเริ่มจากตรงบริเวณกองทัพเรือค่ะ ยาวขึ้นไปเลยนะคะ ก็ยังพอมีที่จอดได้บ้างค่ะ แต่ถ้าเป็นวันสำคัญสำคัญหรือวันเสาร์อาทิตย์นี่ไม่น่าจะมีนะคะ น่าจะเต็มนะคะ ถ้าใครอยากจะเที่ยวกรุงเทพมาที่สำคัญสำคัญนะคะ ช่วงเวลานี้เหมาะมากเลยค่ะ เราเข้ามาภายในวัดแล้ว เราก็เดินตรงไป เอ่อ ริมแม่น้ำเลยค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ ของรัชกาลที่สองค่ะ เพราะว่าถือว่าวัดแจ้งหรือวัดอรุณเนี่ยเป็นวัดประจำของรัชกาลที่สองนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปชมพระปรางค์กันค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ขนาดว่าเกือบเที่ยงแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าไม่ได้แบบร้อนจัดจ้านอะไรนะคะ คนก็ไม่เยอะค่ะ เดินได้อย่างสบายๆ ชมได้อย่างสบาย ถ่ายรูปได้อย่างสบาย ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์น้อยนะคะ จะมีพระบรมรูปหล่อของพระเจ้าตากสินนะคะ เราจะมากราบท่านกันค่ะ แล้วก็จะมี อ่า พระที่นั่งค่ะ อ่า แท่นบรรทมอะค่ะ ของพระเจ้าตากสินนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครได้ลอดเนี่ย ก็จะถือว่าเหมือนล้างอาถรรพ์ แก้ดวงตก เสริมบารมีนะคะ ก็การลอดเนี่ยก็บางคนก็ลอดสามครั้ง เก้าครั้งก็แล้วแต่นะคะ ตอนที่มาเนี่ยก็มี เอ่อ คนทยอยลอดกันนะคะ ก็สบายๆค่ะ ไม่มีการแย่งกันอะไร ก็คือทีละคน ทีละคนได้อย่างแบบคล่องแคล่วอะค่ะ ตรงนี้มองไปก็คือพระปรางค์นะคะ เนี่ยค่ะ คือสวยงามมากค่ะ บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ถ่ายรูปแบบดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ทางเข้าอุโบสถนะคะ รอบๆอุโบสถก็จะมีสถาปัตยกรรมจีนนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ่ายมุมไหนก็ได้ภาพสวยทุกรูปเลยค่ะ ทำบุญเสร็จเราก็มาต่อกันที่พาหุรัดนะคะ มาหาซื้อของ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตั้งใจมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าค่ะ อันนี้เป็นร้านแรกของพาหุรัดเลยนะคะ
เอาไม่ต้องเยอะนะคะ
คือไม่เคยทานเหมือนกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวพม่าเนี่ย ก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้าง ก็ได้แต่มาดูจากเมนูหน้าร้านค่ะ แล้วก็ดูคนทานหน้าร้านค่ะ แล้วก็บอกเขาว่าเอาแบบนี้แบบนี้ สุดท้ายก็ได้มาสามอย่างค่ะ ก็จะเป็นอัพเปรี้ยวหนึ่ง ยำผักทอดหนึ่ง แล้วก็ อ่า ยำก๋วยเตี๋ยวค่ะหนึ่ง แต่ว่าต้องซื้อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าไม่สะดวกมานั่งทานตรงนี้ ทีนี้กลับมาเนี่ยค่ะ ก็ได้ถ่ายรูปมาให้ชมกันนะคะ รสชาติเป็นยังไง เริ่มต้นจากยำผักทอดก่อนนะคะ ก็รสชาติยำจะไม่เหมือนของไทยอะนะคะ เป็นเหมือนเขาจะมีแบบเน้นไปเผ็ดกับเค็มหวานนิดเดียวอะค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นอัพเปรี้ยวนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นถั่วบดแล้วก็นำไปเคี่ยวอะค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แล้วก็มีผักดองมาตัดเลี่ยนนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงแล้วก็พริกค่ะ นำมาทานด้วยกันก็อร่อยดีค่ะ เค็มๆมันๆเปรี้ยวๆ ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นยำก๋วยเตี๋ยวก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผัดกับเครื่องเทศ เอ่อ ยำกับเครื่องเทศค่ะ แล้วก็ตัวไก่เอาไปผัดกับเครื่องเทศ แต่ว่าตัวที่จะมาตัดความเลี่ยนก็คือตัวผักดองค่ะ เหมือนกันก็เปรี้ยวหวานหอมเครื่องเทศค่ะ ประมาณนี้ สรุปได้ว่าก็ทานได้ค่ะ ก็โอเคเหมือนได้ลองรสชาติใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ